สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวไดโนเสาร์ต่อสู้ประการกอยครับไปดูเยอะ
โอเคครับ มีตัวไหนบ้างครับ ตัวสีแดงตัวนี้ใช่ไหมโอ
ใช่กิ้นพืชแล้วก็กินพืชตัวยาวกินพืชตัวเล็กกินพืชตัวที่มีหาง
อ๋อ
มักคอกินพืชที่ตัวยาว
อืม ไอตัวปุ่มๆนี่ด้วยใช่ไหม
ใช่
อืม
ตัวหัวโชน
อืม
กินแล้วก็คือจะมีกินเนื้อ
เนื้อมันชื่ออะไรนะไดอะไรนะ
ในใจทีเอ็ก
ไดทีเล็กเหรออ่าโอเค
ทีเอ็กเลี้ยงเพลทีเอ็ก กินเนื้อทีเอ็กเลี้ยง เลี้ยงไดโนเสาร์ทีเอ็ก
อืม
ทีเอ็กกินเนื้อไดโนเสาร์ ที่ผสมกับอูเยเตอร์
อืมไอตัวตัวดำนี่น่ากลัวจังเลยตัวใหญ่เนี่ยเนาะ ใช่ไหม โอ้มันขี่คอกันด้วยโอเค โอเค
ส่วน ตัวนี้ก็คือจะเป็นพวกกัน
โอเค อ่าหมดแล้วใช่ไหมครับอ๋อสวัสดีคร
เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ับบ๊ายบาย